สวัสดีค่ะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ME to YOU Channel ก็วันนี้นะคะ พลังของสีเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่าสีมีผลกระทบและสามารถบ่งบอกถึงอารมณ์ได้ บางวันเนี่ยเรายังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ บางครั้งเนี่ย เอ้ย อยากจะใส่สีดำ ทั้งที่ท้องฟ้าเนี่ยสว่างสดใส แต่ว่าจิตใจของเราอาจจะหม่นหมอง เรามีความรู้สึกว่า โอ๊ย เสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยมีความรู้สึกอึมครึมโดยที่เราบางครั้งเนี่ยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีมีผลต่ออารมณ์มากๆ การสร้างรังสีแสงหรือรัศมีเนี่ยค่ะ ออร่าเนี่ยก็คือและพลังงานให้กับสิ่งมีชีวิตและบรรยากาศแวดล้อม สีกระเป๋าก็เช่นเดียวกันค่ะ ที่เราใช้อยู่เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ดึงดูดพลัง ถ้าดวงของเราไม่รุ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยสีกระเป๋าก็อาจจะมีส่วนก็ได้นะคะ คนแต่ละคนแต่ละวันเนี่ยก็มีสีกระเป๋าที่ถูกโฉลกต่างกันไป ซึ่งเชื่อกันว่าหากเลือกใช้สีที่ถูกโฉลกกับเราก็จะช่วยเสริมดวง ให้รุ่งโรจน์ รับเงินรับทองไม่ขาดมือเลยค่ะ แต่ถ้าสีน่ะไม่ถูกโฉลกกับเราแล้วเนี่ยหรือเป็นกาลกินีเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีสิทธิ์ทำให้ดวงตกเงินไม่เข้า ใช้จ่ายไม่คล่อง แทนที่จะได้มา แต่ก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจส่วนบุคคลนะคะ ว่าจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ค่ะ คนวันเสาร์คะ คุณเป็นคนเจ้าความคิด มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ น่าค้นหาค่ะ สีกระเป๋าที่ถูกโฉลกกับคุณนะคะ คือสีเทา สีแดง สีเงินค่ะ เพื่อลดอุปสรรคปัญหาและภาระที่มีอยู่ให้บางเบาลง ส่วนสีที่ไม่สมควรใช้นะคะ ขอให้เป็นสีชมพู สีฟ้า และสีน้ำเงินค่ะ ไม่ใช่แค่สีกระเป๋าอย่างเดียวนะคะ ที่จะช่วยให้คุณแบงค์ขวัญถุงก็เป็นวิธีหนึ่งค่ะ นำแบงค์100นะคะ ที่มีเลขท้ายที่ลงท้ายด้วย 78 เพื่อเสริมให้คนเข้ามาช่วยเหลือและอุปถัมภ์คุณมากขึ้น และลดความเครียดความกังวล มาพับนะคะ ระหว่างที่คุณพับเนี่ย คุณต้องท่องคาถามหารวยไปด้วย แล้วก็พับตามวิธีในรูปนะคะ จะออกมาเป็นสามเหลี่ยมอย่างที่เห็นนะคะ คาถาของพระมหาลาภหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ จะแปะคาถาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็ลองไปลองดูกัน แล้วก็ลองทำดูนะคะ แล้วถ้ายังไงเนี่ย ไม่ใช่แค่ สีกระเป๋า แบงค์ขวัญถุง แล้วก็คาถาอย่างเดียวนะคะ ระหว่างที่คุณทำเนี่ยต้องขอกลับไปอีกนิดนึง ระหว่างที่คุณทำเนี่ยขอให้มีความตั้งใจจิตใจมุ่งมั่น ไม่อะไรก็แล้วแต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณด้วย สีกระเป๋าทำให้ความรู้สึกคุณเปลี่ยน แบงค์เป็นเลขนำโชค คาถามันเป็นเลขเสกที่คุณใส่ลงไป แล้วก็อย่าลืมใช้เงินอย่างระมัดระวังและหมั่นเก็บออมนะคะ นั่นแหละค่ะ ความรวยจะเข้ามาหาคุณ ขอให้คนวันเสาร์รวยๆรวยๆไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย